มีธรรมมีสุข เจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังไลฟ์สด ตอนนี้ก็ เดินทางไป วัดกลางพระอารามหลวงบุรีรัมย์โยม วันนี้วันพระ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม เจริญกรรมฐานวิปัสสนา มอบปฏิทินให้ FC ญาติธรรมด้วยทุกปี ได้มอบให้ ถือว่าเป็นของขวัญเป็นกำลังใจโยม คนมีธรรมะ ชอบเอาชนะ ใจตนเองโยม คนรู้ธรรมะ ชอบเอาชนะคนอื่นชนะอยู่ที่นิ่งจริงอยู่ที่ใจชนะที่ยิ่งใหญ่คือชนะใจตนเองศึกษาตนเอง เราเรียนเราศึกษาธรรมะสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมเพื่อ ขัดเกลาตัวเราเองโยม ชนะกิเลสความโลภความโกรธความหลง ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆขัดเกลาไปโยมนะ ทุกคนทุกท่าน ใน แต่ละคน เจอปัญหาอุปสรรคเจอมรสุมชีวิต มารไม่มีบารมีไม่แก่มารมายุมาแย่ ยิ่งแก่บารมี ก็ใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญา นี่แสงพระธรรม แสงแห่งปัญญาแสงแห่งศีลศีลสมาธิปัญญา ความงามในพระพุทธศาสนาที่แท้จริง ละเอียดนะโยมธรรมะของพระพุทธเจ้าทำให้ใจเย็นจากคนที่ ทุกข์กายทุกข์ใจจากคนที่ปากไว จากคนที่ ใจเร็วทำให้เป็นคน ใจเย็นและ มีเมตตา เป็นไปโดยอัตโนมัติด้วยพลังจิตด้วยพลังแห่งความ เมตตาเหมือนเราสวดมนต์ เหมือนเราปฏิบัติธรรม อยู่กับสติจริงๆแล้ว โยม ทั้งพระทั้งโยมถ้าขาดสติ เห็นไหม หลวงพ่อ ที่อยู่สุรินทร์ ท่าน47 พรรษาที่ดูข่าวเพราะขาดสติโยม ท่านไป เตะสังฆทาน <laughs> ทั้งพระทั้งโยมหรือโยมบางคนบางท่าน ขาดสติโยมติดคุกติดตารางไม่ได้ไปซ้ำเติมนะคนโยมคนเราก็มี พลั้งเผลอ ก็เริ่มต้นใหม่อยู่กับ ปัจจุบันโยมถ้าเราขาดสติ สตินำหน้าปัญญานำทางใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาไม่ว่าจะเป็น ขับรถตอนนี้ใครขับให้ นี่ อาอึ้งตอนนี้ การเดินทาง <laughs> ก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับชีวิตมากโยม ให้มีสตินำหน้าปัญญานำทาง เดินทางไปวัดกลางพระอารามหลวงบุรีรัมย์ไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรม มอบปฏิทินขอเป็นกำลังใจญาติโยมญาติธรรมเนาะ ชีวิตของเราสั้นเหลือเกินโยมไม่ต้องไปชิงดีชิงเด่นไม่ต้อง ทะเยอทะยานวิ่งตามกระแส ทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์คิดดีพูดดีทำดีพรอันเลิศ พรอันประเสริฐอะไรที่ละได้ก็ละนะโยมเด้อ ยิ่งเด่นยิ่งดัง ยิ่งเป็นเป้าสายตาโยม เราก็อยู่กับธรรมชาติธรรมะจริงๆก็คือรักษาใจของเราให้นิ่ง ให้สงบอยู่ด้วยความ เมตตาโยม มอง อย่างเห็นธรรมะ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปก็เตือนตนเองเตือนญาติเตือนโยมคนมีธรรมะจริงๆจะ สงบนิ่ง เย็น พิจารณา เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป ฟังแล้วเย็นฟังแล้วสงบฟังแล้ว มีความสุข ฟังแล้ว ได้สติได้ปัญญารู้พระอนิจจัง ความไม่เที่ยงรู้ความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีเท่านี้โยม เราก็เจริญสติ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต สร้างบุญสร้างบารมีไว้โยมทำหน้าที่ไปพระลูกพระหลานอาตมาภาพก็ทำหน้าที่ของพระ ศึกษาปฏิบัติเผยแผ่ หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ หน้าที่ของศิลปินต้องรู้จักศิลปะ หน้าที่ของพระต้องรู้จักเทศสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธต้องรู้จักเว้นจากการทำชั่ว หน้าที่ของผู้นำต้องรู้จักวินัยหน้าที่ของผู้ใหญ่ ต้องมีพรหมวิหาร หน้าที่ของคนใกล้จะตายต้องรู้จัก พุทโธ มีศีลมีธรรม นำใจให้ไร้ทุกข์โยมเมื่อข้างในสะอาด ข้างนอกก็เปล่งออกมาโยม สุขสุขทุกทุก โลกธรรมแปดเป็นกำลังใจ เป็นของขวัญกันไปนะโยมเนอะ โลกนี้มันโรงละคร ไปสวดมนต์ไป ปฏิบัติธรรม วันนี้วันพระ ได้เห็นพระแล้วโยม นะพระดีอาจไม่ดังพระดังอาจไม่ดี จะดังเด่นอะไรมาก เราปล่อยวางอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสติ ความสุขที่แท้จริงสุขโนสุขโนโยม สุขจากการที่เราเป็นตัวของตนเอง สุขจาก สงบจิตสงบใจ สุขจากการไม่เป็นหนี้ มีหนี้ไหมโยม สุขจากการที่เราได้ สร้างบุญสร้างกุศล สุดยอดของความสุขก็คือการ สั่งสมบุญ มันเติมบุญมันเติมพลังนะโยมเด้อ เนี่ยธรรมะปกิณกะไหลยาวเลยโยมเด้อ สวดมนต์ปฏิบัติธรรม พระอยู่ในใจ สู้ต่อไปบนโลกใบนี้โยมเด้อ เดี๋ยวไป ที่วัดกลางพระอารามหลวงตั้งใจสวดมนต์แผ่ส่วนบุญให้กับญาติกับโยมที่ให้การ อุปถากอุปถัมภ์ เป็นกำลังใจด้วยโยมเด้อโยมถวายกำลังใจพระ พระก็ ให้กำลังใจญาติโยมอาศัยซึ่งกันและกัน ทำหน้าที่ของชีวิตต่อไปโยมแสดงบทบาทอะไรก็แสดงไปโยมนะ อยู่ด้วยคุณธรรมอยู่ด้วย ความดี เจริญพร